โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ ที่ตอนนี้เราจะจัดตัว DLC ชุดรวมปืนนะครับ ก็จริงๆมันออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ชุดรวมปืนเนี่ย มันก็น่าจะลดราคามาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าผมเพิ่งจะเห็นนะครับ ซึ่งไอ้แพ็ครวมปืนเนี่ยจริงๆผมตั้งใจจะซื้อมันตั้งนานแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราสามารถใช้ปืนที่เป็นแบบ ปืนใหม่ๆอะไรประมาณนี้นะครับ ผมช่วยลดความจำเจในการเล่นของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้แพ็ครวมปืนลดราคา 50% นะครับผมเป็น เวลาที่เหมาะแก่การซื้อมากๆเลยนะครับ ซึ่งผมก็จัดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะมา พูดคุยกันคร่าวๆนะครับ ผมสำหรับแพ็ครวมปืนนะครับแพ็ค DLC เนี่ยจะมีเพื่อนๆถามเข้ามาบ่อยนะครับว่าทำไมเข้าไปห้องนี้เล่นปืนนี้ได้ แต่ว่าเข้าไปห้องนี้เล่นปืนนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าในห้องนั้นมีคนที่ซื้อตัว DLC ปืนไปนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าหนึ่งในผู้เล่นที่อยู่ในห้องเดียวกับเรามีคนที่ซื้อแพ็ค DLC นี้ไปนะครับ สมาชิกทุกคนที่อยู่ในห้องก็จะสามารถเล่นปืนเหล่านี้ได้นะครับ นี้ผมรวมหน้าตามาให้ดูคร่าวๆนะครับ แม้ว่าเราจะไม่ได้ซื้อปืน ไม่ได้ซื้อแพ็ค DLC ก็ตามนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่ามีใครคนนึงในห้องซื้อนะครับ เราก็จะสามารถเล่นได้นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ซื้อไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยที่ ผมมองว่ามันคุ้มมากเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราซื้อแยกเป็น รายกระบอกเนี่ย ราคามันอาจจะค่อนข้างสูงนะครับ ในนี้ก็จะมีปืนที่แบบ ผู้พัฒนาเขาบอกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะเคาน์ดาวน์เสร็จละ ช่างมันก่อน <laughs> เดี๋ยวเราคุยกันต่อไม่เป็นไร ซึ่งพวกปืน DLC พวกนี้นะครับ ผู้พัฒนาเขาบอกแล้วว่ามันเป็นปืนที่ไม่ได้ overpower นะครับผมก็คือไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นที่ซื้อ DLC หรือว่าไม่ซื้อ DLC นะครับ เราก็ ไม่ได้รู้สึกว่าคนที่มีปืน DLC มันโกงกว่าหรืออะไรนะครับ มันเป็นเหมือนกับทางเลือกใหม่ให้เราเล่นนั่นเองนะครับ โอเค ซึ่ง เดี๋ยวผมจะมีภาพให้ดูนะครับว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าในห้องเรามีคนที่ซื้อ DLC ไปนะครับ ก็ให้เรามากดที่ แท็บซ้ายสุดนะครับ แล้วก็ดูตรงแชร์คอนเทนต์นะครับ ถ้าหากว่าในห้องนั้นมีคนที่ซื้อ DLC มานะครับผมมันจะขึ้นเป็นรูปแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นรูปขึ้นว่าแบบ ผู้เล่นคนนี้แชร์ DLC ให้คุณอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค ซึ่งเอาจริงๆแล้วปืน DLC ก็มีอยู่หลายกระบอกเหมือนกันนะครับที่ผมชอบ หลักๆเลยก็ตัว Frostfang นะครับผมหรือ Frostfang อ่านยังไงดี <laughs> มันคือลูกซองน้ำแข็งที่ผมเคยทำคลิปให้ดูนะครับเดี๋ยวเรา เอาปืนพวกนี้ไปขายจะได้ซื้อ ปึ๊บ เป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชมดูแบบคร่าวๆ โอเค Mosin ผมก็ชอบ Frostfang โอเค แล้วก็ ที่ผมชอบอีกก็จะมีพวกนี่ครับ ดาบไฟ <laughs> แล้วชิลอะไรพวกนี้นะครับผม ซึ่ง ผมอาจจะไม่ลงรายละเอียดนะครับ เพราะว่าคลิปนี้มาพูดถึงตัว DLC แพ็ครวมอาวุธอย่างเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมรู้สึกว่าจะลดราคาอยู่จนถึงวันที่ 25 หรือ 24 นะครับ ยังไงใครที่คิดอยู่นะครับว่าจะจัดดีไหมผมแนะนำว่าถ้าคุณเล่นเกมนี้ยาวๆนะครับ จัดไปเลยครับ เพราะว่ามันได้ปืนมาใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเราเล่นปืนเดิมๆไปเรื่อยๆเนี่ยมันอาจจะเบื่อได้นะครับ ผมแนะนำว่าถ้าใครพอมี เงินนะครับ ผมก็จัดไปเลยนะครับ ตอนนี้มันลด 50% อยู่ด้วยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาแจ้งข่าวแล้วก็มาอธิบายให้ กระจ่างนิดนิดหน่อยๆนะครับ ไม่มีเนื้อหาอะไรมากไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ผมไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ